ไปวัน18พ่อแม่นดิ
โอ้ แม่น ปวดขาบ่
ก็ปันไดดอกแต่ว่าผู้อื่นนี่ที่
สู้พี่ก็จะป่ามีภรรยาพี่ก็จะเอา
ของใครป้า ไว้ตรงนี้นะครับ
จักรพันธ์ ฮอดดี ปวดขาบ่ ปวดขาบ่ เป็นไรมื้อนี้
ก็ ถามมาปวดบ่ที มันบ่ฮู้จักมองสิปวดแล้ว มันปวดไปมือ มืออื่นสิตื่นได้บ่
ขาข่อยบ่หนักใจน้ำเจ้าดอกแต่ว่าข่อยหนักใจน้ำข้อเจ้าแหม
อันข้อข่อย
เป็นตะหนักข้อแท้
ข้อข่อยมันกระบ้อน นี่ดอกวาสนาโอ้ยเนาะ
เอ้า วงข่อยมันตีวงกว้างซื่อๆเจ้านี่แน่นยิ่งติ้ง
เจ้าไป เจ้าบวมหมองจังได้คือสุกดีแท้ ก็อยากบวมแบบมันเทียๆรุ่นแบบเทียไปเลยเป็นสีเท่าๆไป
เน่าหมดตัวนั้น
คือสีดีแท้ซะเด้
อันนี้กำลังสุกข่อยก็อยากได้คือกัน
โอ้
รุ่น
เพราะเท่านี้นะพี่น้องโอ้ยสะอ่อนเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยนะบารมีของคนก็บ่คือกันเด้อพี่น้อง
เว้าคือพี่น้อง
บารมีของคนบ่คือกันเอ้ย
บ้านอยู่ขอนแก่นราคา8 ล้านติแม่นบ่8 ล้านติจักรพันธ์ ธุรกิจเขาอีกจะว่าหยังเป็นหยังขายหมดซุอย่าง เอาหมดซุอย่างเลยติ
8 ล้านก็จริงอยู่หนีได้นั่น อัน
จักปีแล้ววะบ้านหลังนี้
3-4 ปีแล้วครับสาม
4 ปีจั่งใดได้ตั้งวงก็5 ปีแล้ว
เอาข้อยซื้อได้สี่
4 ปีจั่งใดตั้งแต่เขาได้ไปขึ้นบ้านใหม่โตอยู่แหม
แมน4 ปีครับ4 ปี
เอาคือสิ4วะ
สี่ครับ
ติ แต่อ้ายมาตั้งวงก็5 ปีแล้วแหม
สี่เรื่อยๆปีที่สี่มันสิย่างเข้าปีที่ห้า
บ้านหลังนี้ตั้งแต่ตอนอ้ายมาอยู่ระเบียบปีที่ โอ้
เคลียร์ไปบัดนี้
เออ
ไปซื้อ นี่ให้น้องเนี่ย
โอ้ยโอ้ยอย่าเว้าหนีเลยแบบคือเศร้า
อันว่าตั้งแต่
เศร้าอ้าย บ่อยากได้หยังแล้ว
ว่าเป็นหนี้เป็นสินแม่นอยู่บ่ออกงานคือได้เทื่อละอัน งานละแสนสองแสน
เอาได้ไปหยังแนวเอาก็เบิ่งแหน่
เออ
งวดรถอ้าย10 กว่าคันเฮ็ดจั่งใด
มาเห็นบ่ตั้งแต่กับงอนบ้านงอนบ้านอีกบ่
เอาอีหลี มีคือกันอ้ายบ่อยากเว้า
นั่นครับเนี่ยครับนี่พี่น้องเอ้ยได้ตวนเราอยู่ดอก
อีหลีอ้ายบ่อยากเว้า
ได้ตวน น้องคือกันพี่น้อง ซอยเบิ่งซอยแยงไปตลอดเด้อพี่น้องเด้อ
อ้ายคือในมุมมองของอ้ายอ้ายว่าจั่งใดเจ้าก็สำบายกว่าอ้าย อีหลี
สาธุสำบายสมพรปากพี่ชายเด้อเถิด ตราบใดที่ยังมีขามีแข้งอยู่
เออก็เฮ็ดไปหมดซุอย่างล่ะ
ยังเพิ่นจ้างอยู่ ก็สิขึ้นเวทีคือก็แม่นปานนี้ก็สิมาได้เนี่ย บอยเอ้ย
ข่อยสิสักไม่เท่าไปลำลอง
บอย พ่อนาบอยเอ้ยเจ้าเป็นจังได้ป่านนี้เด้
เอามาสิถามข่าวกันก็สิแต่อยากหัวเด้เนาะ
เอาสู้ต่อไปครับทุกคนต้องสู้มีหนีทุกคนเป็นพ่อนาบอยนะครับสู้ไปด้วยกันนะครับโควิด
เนี่ย แสดงว่าเขามีเครดิต ใครแต่ฮอตดีทวีศักดิ์พุ่นเหรอเพิ่น
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสูตรก่อน
โอ้ยมาบอกเดี๋ยวของติดหนี่ไหล
โอ้ยมาสิอาศัยอีก
มันบ่ได้ยืนขึ้นบ่ได้นอนนี่หาขายกุ้งทวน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 นี่
แต่เล็ดตนแต่ละ
เป็นที่ส่วนตัวเจ้าผู้ใดมีเงินหลายๆ
แต่เล็ดตน
เขาได้เลยเนาะ
มาผมยืมนะเปียง
ตั้งห้าน
ไอ้น้ำตาสิออกน้ำตัวแต่ว่า
โอ้ยเป็น
เล็ดตนไหม
นอนเหรอ
หัวหน้าเด้ล่ะ สิเมื่อละเด้นี่ สิว่างใดก็ว่าแม่
บัดตอนบอกอยู่ในห้องคือว่าบ่เอาหยังดอกลามันว่า
เอามันที่แรกว่าเอายุบัดปวดขานี่เราไม่ได้ ที่แรกก็ว่าสิว่าเอาค่าโตดอกแต่ว่าปวดขาหลาย เพื่อนสิได้ไปเสีย
พอมันมี QR บ่อัน
พี่วิทย์นวดทันไว้ไหม เมื่อคิวเจ้าเสียไปใส่
ฮะ
คิวเจ้าสิหัวคิวเจ้าเสียไปใส่
เอามาสั่งว่า เอาอีหลีจ้ะ มันคือลืมไปจังซั่น
ดอกไม้เป็นนภาครับ เขาสิเด็กเขาสิเอิ้นข่อยอยู่บ่เจ้าสนิทกันกับเขาเจ้าบอกเขาเอิ้นข่อยมาอยู่เด้อ
เว้าคือค่ะ
ข่อยสิแบ่งเปอร์เซ็นต์เจ้าก็ได้
อีหลีติ
เออ
อาจารย์แบ่งเปอร์เซ็นต์
พี่น้องครับนี่คือบรรยากาศรวมๆนะครับหลังเวทีของไลฟ์สด ของหมอลำเสียงวีหกครับจะได้ไม่ลืมกันครั้งที่8ได้มีโอกาสมากกับแม่นจักรพันธ์กับฮอดดีทวีศักดิ์และก็ดอกเหมยเพชรนภานะครับ ก็รู้สึกอบอุ่นครับ อีพ่อกับอีแม่แล้วก็ป้าป้อมแล้วก็แม่
คิวไม่
ข่อยแม่ใส่หลังอีแม่ดีล่ะ
มากไปหาผัว
แม่แตงนะครับแล้วก็ทีมงานของแฟนคลับของนกพงศกร อบอุ่นอีหลีครับต้อนรับตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะครับ ทีมงานยังก็แก๊งขาเหียนบ่แม่นบ่ ในกลุ่มเพิ่นก็แซวกันดีๆนะครับก็ขอบพระคุณนะครับก็จังใดก็ให้เป็นพี่เป็นน้องน้ำในเด้อนะครับแฟนคลับน้ำมีหกหรือแฟนคลับพระเอกแม่นจักรพันธ์ก็ได้นะครับหรือแฟนคลับของฮอตดี้
แฟนคลับผมนั่นแน่
ให้อ้ายเป็นพี่น้องน้ำในเด้อนาย
เป็นพี่น้องผมหลดเดี๋ยวผมมีไปขายกุ้งให้ดอก
โอ้ย กะ
ขายให้แต่พี่น้องเดี๋ยวผู้อื่นผมมาขายให้
สั่นเดี๋ยวไอ้คิดเบิ่งก่อน ครับขอบคุณที่ติดตามครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็ ทางเพจน้ำหมอลำใจเกินร้อยนะครับแล้วก็ช่อง YouTube หมอลำใจเกินร้อย111 คลับด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ
อันนั้นเดี๋ยว
เอา
ปลาแดกไปแซ่บแซ่บบอกพี่น้อง